สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งกับคลิปของ flexsim วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำตัว flexsim ที่เป็น case study ในลักษณะที่เรามีพนักงานเนาะเรามีพนักงานนั่งอยู่ทำงานอยู่ในสายการผลิตเดียวกันนะ นั่งอยู่ในสายการผลิตเดียวกัน เพราะว่าหลายๆหลายๆโรงงานก็จะเป็นในลักษณะว่าเป็นหนึ่งรายการผลิตก็จะมีพนักงานหรือว่ามีเครื่องจักรอยู่ในเครื่องเดียวกันเนาะอ่ะวันนี้เราเลยจะมาลองถามว่ามันมีการตั้งค่าอย่างไรบ้าง โอเค ขออนุญาตสวิตช์ไปที่ flexsim ต้องบอกก่อนว่า flexsim คลิปนี้อาจารย์อัปเดตนะคะ ใช้เป็น flexsim สองพันยี่สิบสอง อัปเดตหนึ่ง ใครที่ยังเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด หรือรุ่นหลังกว่านั้นก็ยังสามารถใช้ได้เนาะ แต่ว่าก็อาจจะเห็นว่ามันมีในลักษณะที่แบบว่าค้างบ่อยหรือมีตัว error บ้างเป็นบางครั้ง ตัวเลขไม่ตรงกับในส่วนของ statistic บ้าง อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในบั๊กของมัน อันนี้อาจารย์ก็เลยอัปเดตเป็น สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งก็รุ่นอื่นๆก็ยังสามารถใช้ได้ปกติเนาะ อ่ะ เริ่มแรก เราจะต้องสร้างโมเดลให้เหมือนกับเมื่อสักครู่ มี source มี conveyor ซึ่ง conveyor อาจารย์จะใช้ตัวที่เป็น conveyor ปกติ จะใช้เป็นตัว conveyor ปกติจากนั้นเราจะมีคิวไว้รับสินค้า ไว้รับสินค้าช่วงท้าย จากนั้นเราจะเห็นว่าเรามี operator อยู่ในสายการผลิตทั้งหมด สี่ คนอ่ะซึ่งถ้าตามหลักการแล้วสินค้าจะไหลมาที่ conveyor และให้ operator อาจจะเป็นสายการผลิตประกอบของเล่นอะไรต่างๆ ซึ่งจะประกอบสินค้า จาก Operator ทั้งสองส่วน ทั้งสองทั้งสองทั้งสี่คนนี้ ซึ่งตัว Operator เนี่ยเป็นตัวทำงานตามคำสั่งของ Object ที่เป็นตัว Processor หรือว่าตัวอื่นๆ ดังนั้นตัวนี้นะคะขั้นตอนเหล่านี้ถือเป็นหนึ่งการทำงาน ซึ่งหนึ่งการทำงานเนี่ยเราจะต้องใช้ตัว Processor เข้ามาช่วย ตัว Processor เนี่ยเราสามารถที่จะปรับแต่งไม่ให้มันมีรูปร่างแบบนี้ได้นะคะ ให้มันแอบแอบอยู่ที่ใดที่หนึ่งอ่ะหรือจะไปลดขนาดมันก็ได้โดยที่ไปที่ Resize ไปที่ Resize ไปที่ Edit แล้วก็เลือก Resize มันก็จะสามารถที่จะเป็นขึ้นในลักษณะที่เราเลือกได้ไม่ต้องไปที่ในส่วนของเป็น Visual ใน Property เนาะอันนี้อ่ะขออนุญาต Copy แล้วก็มาวางไว้เลย เพื่อความรวดเร็วเนาะอ่ะโอเคอนุญาตเอาตัว Resize ออก โอเค เราเห็น เราเห็นโมเดลตามที่เราต้องการและ ตัวนี้คือการเชื่อมโยง อ่ะ เริ่มแรกเราไปที่ซอส เชื่อมซอสไปที่ conveyor แล้วก็ของจะไปวางที่คิว ใช้ A key ที่คีย์บอร์ดนะคะ ตัว A ที่คีย์บอร์ดเนาะ กดค้างไว้เราจะเห็นเป็นรูปโซ่ตรงนี้แหละ จากนั้น จากนั้นเราจะตั้งค่าที่ซอสก่อน เราจะตั้งค่าที่ซอสก่อน ตั้งค่าง่ายสุด คอนเซปต์ของเราก็คือจะมีสินค้าออกมา ทั้งหมดสองชนิด ซึ่งทั้งสองชนิดเนี่ยสอง station แรกตรงนี้สองคนจะเป็นคนหยิบมาทำงาน จากนั้นก็จะส่งผ่านวางไว้ที่เดิม วางไว้ที่ conveyor แล้วไหลไปที่คิวนะไหลไปที่คิว ซึ่งเรามีสินค้าสองชนิดไหลไปที่คิว แต่นะคะ แต่เวลาที่เราจะให้ item ออกมาเนี่ยอยากจะให้เข้าทั้งสี่ processor เนี่ย เราจะต้องตั้งค่าเป็นสี่ชนิด เราจะต้องตั้งค่าเป็นสี่ชนิด โดย ไปที่ property ของ source ไปเลือกที่ trigger เลือก on collision ไปในส่วนของ data และเลือก set label by percentage set label by percentage จากนั้นเราไปเลือกบวกเพิ่มนะคะ add case ที่ข้างในที่เป็นของตัว by percentage นะ ไม่ใช่ตัวข้างล่างนะคะ ตัวกลางตรงข้างในตรงนี้ ทั้งหมด สี่ เคส สี่ เคสตรงเนี้ยเราทำสี่เคสทำไม เราทำสี่เคสก็เพื่อจะบอกว่าแต่ละตัวจะต้องรับตัวไหนบ้าง ถ้าไม่บอกนะคะ ถ้าไม่บอก item แต่ละตัวจะงงว่าตัวเองจะไปที่เครื่องไหนเนาะ ตรงนี้จะต้องบอกอันเคสที่หนึ่ง เคสที่สอง เคสที่สาม เคสที่สี่ ตรงนี้เขาบอกว่าให้รวมได้หนึ่งร้อย ดังนั้นตรงนี้เราจะต้องเปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ทั้งสี่ตัวเลย เราแยกเคส เราแยกตัว label ตรงนี้เสร็จแล้ว item ตรงนี้เสร็จแล้ว เราไปที่ตัวบวกข้างล่าง add new operation ตรง trigger ตรงนี้ ไปที่ visual เพื่อที่จะเซต เพื่อที่จะเซตตัวที่เป็นเคสต่างๆเนี่ยให้มีสีสัน เราแบ่ง เราบอกว่าเราแบ่งเป็นสอง สอง สองเคส สองสี แต่เราตั้งค่าในซอสเป็นสีเนาะ ดังนั้นวิธีการก็คือเราจะ set color by case โดยที่เราเพิ่มนะคะให้ตัวแต่ละเคสเนี่ยครบสี่ตัว default นี่เราปล่อยไว้ไม่ต้องไปทำอะไรมัน เราบวกเพิ่มขึ้นมาให้ครบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้คือเคสตัว value ของมันและ ตัว color ตรงนี้เราจะให้มันเป็นสีเขียว ตัวที่สองเราจะให้มันเป็นสีน้ำเงิน และจากนั้นตัวที่สามเราก็ให้มันสีเขียวอีก ตัวที่สี่เราก็ให้มันเป็นสีน้ำเงินนะคะ ดังนั้นตัวที่ซอสที่ออกมาเราจะมองเห็นเฉพาะที่เป็นสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินอ่าตรงนี้เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ออกไป เราตรงนี้คือเสร็จเรียบร้อยในส่วนของซอส ต่อไปเป็นการตั้งค่า conveyor กับ processor แล้วก็ operator ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างที่จะซับซ้อนเนาะ ค่อนข้างที่จะซับซ้อน จะต้องทำทีละอัน จะต้องทำทีละอัน ซึ่งขออนุญาตบอกไปก่อนว่าทิปก็คือให้เอาห่างๆออกจากกัน เพราะว่าเวลาที่เรากดตัวเชื่อมเนี่ย มันจะผูกกันอัตโนมัติ ดังนั้นเอาห่างๆกันก่อน จะผูกกันยังไง เดี๋ยวทำให้ดูอ่ะสมมติว่าเราอยู่ใกล้กัน สมมติว่าเราอยู่ใกล้กัน เราใช้ A key ของไหลมาจาก conveyor ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ A key เนาะ ไปเข้าสู่ processor หนึ่งปุ๊บ อ่า ที่เราเห็นที่เราต้องการคือตัวนี้ ตัวขาวๆนี้นะคะ ตัวขาวๆนี้ก็คือ exit transfer ตัวนี้เป็นตัวสำคัญ จากนั้นของออกมาอีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บจาก conveyor ไปที่ processor สองปุ๊บ อ่ะ สังเกตไหม ตัว exit transfer มันเกาะกัน มันเกาะกันตรงนี้คือเราต้องการให้มี exit transfer ทั้งสองฝั่ง ตัวนี้มันจะงง ตัวนี้มันจะทำให้เครื่อง processor งงนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะเวอร์ชันหรือพวกเครื่องของอาจารย์หรือเปล่า ถ้าของใครลองทำแล้วสามารถเชื่อมทั้งสองตัวเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อ ขออนุญาตยกเลิกไปก่อน ขออนุญาตยกเลิกไปก่อน ใช้ตัว Q นะ กด Q ที่คีย์บอร์ดค้างไว้จะเห็นเป็นโซ่ตรงนี้ อ่ะ เริ่มใหม่ ตรงนี้ขออนุญาตให้มันห่างๆกันสักนิดหนึ่ง เราทำ processor หนึ่งก่อนละกัน A key ที่คีย์บอร์ด เชื่อมโยง เราจะได้ตัว exit transfer ตรงนี้ออกมา จากนั้นพอคนเนี่ยหยิบจาก conveyor มาใส่มาทำงานประกอบอะไรต่างๆ แล้วแต่เนี่ยเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็จะเอาวางไว้ที่ conveyor เนาะ กลับแล้วก็คลิกเชื่อมโยง processor กับ conveyor อีกหนึ่งครั้ง จะได้ตัวนี้สำคัญเหมือนกัน entry transfer ก็คือของมันจะกลับไปวางไว้ที่เดิม ให้มันไหลต่อไป อ่า เสร็จแล้วปุ๊บ มาทำตัว processor สอง ทำเหมือนกัน ทำเหมือนกัน ถ้าเราเริ่มจากจะให้ item ไปจากที่จุดไหน เราจะต้องเริ่มเชื่อมต่อจากจุดนั้นห้ามข้ามกันนะคะ A key ที่ conveyor สินค้าไปที่คนทำงาน จากนั้นคนประกอบอะไรเสร็จปุ๊บ กลับมาไว้ที่ conveyor เหมือนกัน เราจะเห็นตรงนี้ปุ๊บ มันคาบกันก็ดึงออกมา อันนี้คือ entry entry คือเอากลับเข้ามา เอากลับเข้ามาที่ conveyor exit ก็คือมันออกไป ต่อไปนะ ต่อไปข้อขั้นตอนต่อไป ตัวนี้ต้องบอกว่าพอเราได้ตัว exit transfer เสร็จแล้ว เราจะต้องยกเลิกการเชื่อมต่อของ conveyor กับ processor อ่ะ โดยกดที่ Q ที่คีย์บอร์ดนะ ตัว Q มันจะเป็นรูปโซ่ตรงนี้ คลิกที่ conveyor แล้วไปคลิกที่ processor ยกเลิกทำไมนะคะ ยกเลิกก็เพราะว่าที่จริงอ่ะเราอยากได้แค่ตัว exit transfer ตรงนี้ขึ้นมา ให้เรานะให้เราใช้ A key เชื่อมนะ โดยเชื่อมไปที่ exit transfer โดยตรง exit transfer โดยตรงไปที่ processor เนาะทำไมถึงทำแบบนั้น เพราะว่าอาจารย์เคยลองไม่เชื่อมแล้วมันไม่ทำงาน ไม่ไม่เชื่อมโดยตรงกับตัว exit transfer กับ processor น่ะ มันจะไม่ทำงาน คือ item จะไม่ไหลเข้าสู่ตัว processor เลย ดังนั้น อาจารย์เลยต้องใช้วิธีนี้มันถึงจะทำได้ ใครที่มีวิธีอื่นๆ สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ อ่ะ ตัว processor สอง ก็ทำแบบเดียวกัน ปุ๊บ เชื่อม โดยตรงกับตัว exit transfer แล้วก็ processor เราทำเสร็จแล้วเราก็เอามาวางไว้ใกล้กันนะคะ เราก็เอามาวางไว้ใกล้กันซะ trick อีกอย่างหนึ่ง trick อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวที่เป็น exit transfer เนี่ย ให้ให้คลิกที่ตรงสามเหลี่ยมตรงเนี้ยให้มันขยายออกมา เพราะว่ามันจะได้มี range มี range อ่า มี range ยังไง เขาเรียกว่าอะไร พื้นที่ในการหยิบจับ พื้นที่ที่ พื้นที่ที่ โอเปอเรเตอร์เนี่ยสามารถเอื้อมมือไปหยิบจับถึง อ่ะ อ่ะ สมมุติ มันเป็นแบบนั้นนะ เพราะว่าเคยลองแล้ว ที่มันเอาแบบว่าพื้นที่จุดจุดเดียวอะแล้วของมันจะมากอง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 กันรอกันตรงนี้เนาะ ซึ่งถ้าเป็นในความเป็นจริงมันก็อาจจะ อาจจะเป็นเหมือน real ของมันนั่นแหละ เพราะว่าแขนคนอ่ะมันขยับได้ถึงแค่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้คือเราเพื่อให้มันทำงานไปได้ ตรงนี้คือเสร็จแล้วนะทำแบบเดียวกันสองตัวนี้ทำแบบเดียวกันกับ processor หนึ่งกับ processor สองเนาะอ่ะเราจะได้ตัว exit แล้วก็ entry ออกมาทำเหมือนกัน ลืมว่าเราเอาสินค้าหรือว่า item ออกจาก conveyor ดังนั้นเราจะต้องเริ่มเชื่อมจาก conveyor ไป processor ก่อนเสมอเนาะอ่า เมื่อกี้เห็นไหม เราลืม เราลืมขยับมันออก เห็นไหมคะ มันติดกัน เอาใหม่ โอเค ตรงนี้ขออนุญาตขยับ สักครู่ ให้ห่างๆกันหน่อย โอเค อ่า ได้ของตัวเองละ โอเค กลับมาอยู่ที่เดิมของตัวเอง อ่า ระวังนะ ก็ ขยายออกมาสักหน่อย ถ้าไม่ขยายก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเราจะเห็นได้ชัดขึ้นว่าระยะการเอื้อมแขนของ คนหรือว่าตัวกายศาสตร์เนี่ยมันอาจจะไม่ make sense กัน อันนี้คือเราเป็นตัวอย่างให้ดูให้มันสามารถทำงานได้แค่เท่านั้นเองเนาะ อ่ะ ปุ๊บเสร็จแล้ว เราขั้นตอนต่อไปเราจะตั้งค่าที่ operator เราอยากเห็น operator นั่งทำงาน เราไปที่ operator property ของ operator ไปในส่วนของ operator ตรงนี้ idle ตรงนี้ยังเป็นยืนอยู่ตอนที่ทำงาน เราอยากให้เขานั่งเราก็ไปเลือก sit down มันมีหลายรูปแบบให้เลือกเนาะ เราสามารถที่จะลองเล่นลองอะไรดูได้ แล้วแต่บริบท อันนี้ก็เป็น sit down นี่ก็เป็น sit down จากนั้นเรายังไม่ได้เปิดในส่วนของ use transport ไปที่ operate ไปที่ processor ผู้ผิด ไปที่ processor นะคะ ไปที่ property ของ processor ในส่วนของ output เลือกไปที่ use transport use transport ตรงนี้เราก็ไปที่จุกดำ จุกดำหรือว่า sampler ตรงนี้นะคะ ไปคลิกที่ operator หนึ่ง คลิกให้โดนนะคะ คลิกให้โดนปุ๊บ มันจะขึ้นเป็น operator หนึ่ง ถ้าคลิกไม่โดนมันจะเป็น blank หรือไปอาจจะเป็นเผลอไปโดนตัวเองนะคะ เผลอไปโดนตัวเองก็มันจะไม่ทำงาน อย่าลืม recheck พอเรากดที่ พอเราเอาตัวจุกดำไปคลิกที่ operator หนึ่งเสร็จปุ๊บ กลับมา recheck ที่ output นะคะ ข้างล่างตรงนี้จะขึ้นคำว่า operator หลายคน หลายคนไปเอาจุกดำในส่วนของข้างล่างตัว first available ตรงนี้ไม่ถูกนะ จะต้องไปเลือกที่ use transport ที่เป็น จุกดำที่อยู่ด้านหลัง use transport เท่านั้นเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ processor หนึ่งก็ทำเหมือนกัน use transport จุกดำชี้ให้โดน use transport จุกดำ ชี้ให้โดนนะคะ อย่าลืม recheck ทุกครั้ง บางคนเผลอไปคลิกที่ตัวเอง processor ปุ๊บ อ่ะ ไม่ได้ดูเห็นตัว use transport เป็น processor ห้า ซึ่งมันจะไม่ทำงาน มันจะไม่ทำงานเนาะ เราก็ต้องมา recheck มาเปลี่ยนใหม่ อ่ะ เสร็จแล้วในส่วนของ การตั้งค่า อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆ มันตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว มันจะรู้ได้อย่างไรว่าจะต้องไปอยู่ที่เครื่องไหนนะคะตัวที่จะช่วยแบ่งก็คือในส่วนของตัว decision point decision point ตรงนี้จะอยู่ที่ของ conveyor จะอยู่ในหมวดของ conveyor นะคะตัวสีน้ำเงินตรงนี้ decision point คลิก decision point มา เอามาวางไว้ที่ conveyor เลยนะเสร็จปุ๊บ ให้เราไปคลิกที่ตัวสีฟ้าให้มันขึ้นกรอบสีเหลืองแบบนี้เนาะแบบนี้ เสร็จแล้ว property เนี่ย มันจะเป็นของตัว ดี พี หรือว่าตัว decision point นั่นแหละ จากนั้นไปที่ trigger trigger ไปที่ on arrival ตอนที่มีสินค้าเข้ามาที่ conveyor on arrival เสร็จปุ๊บ เพิ่มคำสั่งโดย send item by case send item by case คลิกเสร็จปุ๊บ มันจะมีตัว case default ซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรมันอยู่แล้ว เราก็เพิ่มบวกเข้าไป เรามีทั้งหมด สี่ case หรือว่า สี่ value หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เราตั้งค่าไว้ในซอสตั้งแต่ตอนแรก จากนั้นเคสที่หนึ่งเคสที่หนึ่งตรงนี้ปุ๊บ จุดดำ destination เห็นไหม ตรง destination ตรงเนี้ย เราจะให้มันไปไหน เคสที่หนึ่งจุดดำที่ destination เราจะให้มันไปที่ exit transfer สองปุ๊บ ก็คือเข้าเครื่องนี้ คนคนนี้จะเป็นคนทำงานประกอบอะไรอย่างเงี้ย เคสที่สองไปที่ exit transfer สาม ชี้ให้โดน recheck ทุกครั้งนะคะ ชี้ให้โดน อ่ะ ตัวต่อไป ไกลกันนิดนึง ไกลกันนิดนึงนะคะ ยิ่งห่างกันมากมันจะต้องยิ่งระมัดระวังเนาะ อ่ะ คลิกไปที่ตัว decision point ถ้าเราหลุดออกมาแล้ว จะมีมือทองๆตรงเนี้ยอยู่ก็คลิกไป เคสที่สามนะคะสีเดียวกันแหละสีสีเขียวไปชี้ที่ exit transfer สี่ เคสที่สี่ก็ไปชี้ที่ exit transfer ห้าอ่ะ ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราลืมอะไรไหม เราลืมอะไรกันไหม เราลืมตรงในส่วนของตรงนี้ไหม เพื่อความถูกต้องเพื่อความชัวร์อ่ะเราลอง เราลอง เราลองใหม่ เพราะว่าเมื่อกี้จำไม่ได้ว่าตัวเองได้ทำหรือเปล่า อ่ะ ตรงนี้ปุ๊บ transfer อ่ะ อันนี้เพื่อความชัวร์นะ อาจจะทำไปแล้วแหละ แต่แบบว่างงนะ งง พูดเยอะเลยงง อะไรเงี้ย เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราลองก่อน ลองก่อนว่าของมันจะเข้าไปไหม อ่าโอเคทำงานนะทำงาน ทำงานอยู่ทำงานอยู่ ยังทำงานอยู่เนาะ โอเค พอติดจากนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเราลอง reset เราจะเห็นว่าของที่ออกมาเนี่ยมันก็ยังเป็นสีเดิมอยู่ ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะ เราอยากจะให้มันเป็นสีที่มันเหมือนกันหมด เพื่อบ่งบอกว่าเราทำเสร็จแล้ว ให้เราไปเป็นสีน้ำตาลละกัน เมื่อกี้ตัวอย่างเป็นสีน้ำตาล ให้เราไปคลิกที่ operator เออไม่ใช่ operator ต้องบอกว่า processor ไปคลิกที่ processor นะคะ จากนั้นไปคลิกเลือกหมวดหมู่ของ trigger trigger นะคะบวกตรงนี้ปุ๊บไป on setting เอ่อ on set up finish เสร็จแล้วปุ๊บ บวกนะคะ data ตัว data ตรงนี้ เริ่มงง เริ่มงงเอาใหม่ อ่ะ เราจะไปที่ Visual นะคะ เราจะไปที่ Visual เนาะ ไปที่ Visual เลือกเป็น Set Object Color ตอน Object Set Object Color ตรงนี้เราจะให้มันเป็นสีน้ำตาล ทำไปทำมาเริ่มงง อ่ะ ปุ๊บ พอมันเสร็จปุ๊บ มันจะกลายเป็นสีน้ำตาล ตัวนี้ปุ๊บ เหมือนกันทำเหมือนกันนะคะ ไปที่ trigger ของตัว processor ไปที่ on setup finish ไปที่ visual นะคะ set object color เลือกเป็นน้ำตาล ถ้าไม่ถูกเดี๋ยวเราค่อยกลับมาแก้นะ ถ้าไม่ถูกเราค่อยกลับมาแก้เนาะ มันมันมีหลากหลายเหลือเกินนะ ตอน process ตอนทำงานให้มันเปลี่ยนสีเลยก็ได้ หรือทำงานเสร็จแล้วค่อยเปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ย ต้องลองดูนะคะ ต้องลองเล่นดู set object color brown brown นะอ่ะทำเหมือนกันหมด อ่ะกดผิดนะคะ เราจะต้องเป็น set object color ก็ brown โอเค มา ลองอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมกด reset ทุกครั้ง แล้วก็กด run ไปเร็วๆนะ อ่า เห็นไหม แล้วก็ตัวนี้มันก็เริ่มทำงานแล้ว ปุ๊บปุ๊บ นี่แหละค่ะ วิธีการตั้งค่า ซึ่งมันก็จะมีให้ทำหลากหลายวิธีขึ้นอยู่กับว่าเราดีไซน์เรามีข้อมูลตอนที่เรา input เข้าไปเนี่ยยังไงบ้างเพื่อที่จะสร้างตัวโมเดลพวกนี้ขึ้นมา แล้วก็มาดูผลลัพธ์อีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นอย่างไร ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้ในคลิปของการสร้างโมเดลในส่วนของ การทำงานโดยใช้โอเปอเรเตอร์ผ่านสายพานเดียว ผ่านสายพานเดียวเนาะก็ถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้ ติดปัญหาตรงไหน หรือมีโมเดลที่อยากจะทำนะคะ เป็นตัวอะไรยังไงเนี่ยสามารถที่จะมาพูดคุยกันได้ จะคอมเมนต์หรือจะไปคุยกันที่เพจก็ได้ ไม่มีปัญหาเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ